โอเคกับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับช่อง KunK Channel นะครับก็ห่างหายกันไปนานเป็นยังไงครับ สบายดีกันไหม ครับก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับการอัปเดตใหม่นะตอนเช้าก็คือผมก็ลงคลิปไปแล้วแหละคือบอกให้ละเอียดคร่าวๆนะคือ คือ คือผมน่ะ ไม่ได้มาอัดนะ คือว่าผมไม่ได้มาอัดว่าผมจะได้อันนี้นะ คือผมคิดนะว่ามันจะสุ่มหลายครั้งนะประมาณสักสิบครั้งนะแต่ไม่ใช่ ผมสุ่มหกครั้ง ตัวไอ้ คูปองฟรีนะ คูปองฟรีเนี่ย ผมใช้ไอ้ ห้าสิบใบนะ ผมมีห้าสิบเอ็ด กดห้าครั้ง แล้วก็ใช้ทองอีกนะครับ หนึ่งครั้ง ได้เลย คือผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะได้นะก็ ก็ไปดูในเกมเลยนะว่ามันสวยไหมนะก็ ไปรับชมกันเลย อันนี้นะก็เป็นเกมทุย เอ ทรชนปล้นโลกอีกแล้วนะกลับมาให้สุ่มใช้กันอีกแล้วนะครับ ถ้าเจก็มีนะมีแค่เอามี skin รถก็มีอีกแล้วครับผมโอ้โห เอากลับมาอีกแล้วนะ จี เอ็ม โหมด หมาป่าเดียวดายใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับผม แล้ววันนี้รีแรงก็อยู่แรงไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันมันอยู่นะครับผม ซีซั่นนี้ผมรถอยู่ โกสองนะครับ เอ้ามันยังไม่รีนะคืออันนี้เนี่ยมันต้องรีก่อนนะ ฮะ หรือว่ามันยังไม่รีวะ งง เดี๋ยว เล้งเดี๋ยวยังไม่ได้เลยรีเหรอ เฮ้ยช่างมันเถอะนะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับว่า สวยขนาดไหนนะก็แดนชำระอ้าวอย่าบอกนะโอเคก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคก็มาแล้วครับผม อ้าว มันยิงอะไรวะ ผมน่าจะถอดกระเป๋าออกนะดูดิมันน่าจะไม่บังไอ้ ผมอ่ะคือถ้าผมถอดกระเป๋าออกคือมันก็จะสวยกว่านี้นะแต่ ไม่ได้กดเอาออกนะคือไม่ มันใส่มาให้อ่ะคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น ผมไม่ ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยเข้ามา นี่ทำไมมันไม่ล็อกเข้าเลย ก็สวยเฮ้ยเขาปรับใหม่แล้วล็อก อยู่บนบ้านเพื่อนอยู่บนบ้าน ที่ผมคิดว่าเปลี่ยนเป็นไหนปืน ห้าร้อยไม่น่ากว่า อีกอีกอีกด้วย เย็น เฮ้ย หัวแตก หัวแตกแน่นอน สงสารน้องน่า ได้แหละคิว
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตาย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหน
Double kill.
สามเพื่อนเหรอ
Good job.
สามเพื่อนเหรอไม่มีทาง ชุดนี้ก็ถือว่าสวยนะกับสายฟรีนะเอ้ยเฮ้ยปืนใหม่เฮ้ยอัปเดตปืนใหม่เหรอเฮ้ยผมเพิ่งสังเกต ปืนใหม่ เดี๋ยวปืนนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆให้อีกทีเนาะเดี๋ยวปืนนี้ผมจะมารีวิวให้นะ ปืนนี้คือผมเพิ่งรู้จริงครับ ปืนอะไรครับเนี่ย อ๋อปืน เดี๋ยวผมยังไม่รู้นะว่าไอ้ ไอ้ ว่านัดละเท่าไหร่นะคือบรรจุสี่สิบสองนัดนะเหมือน ยู เอ็ม พี เลยเอ้ยทุย เอ เอ็ม พี ห้า นะคือ เร็ว คือนะ ควรรู้สึกเสียงนะแบบ เสียงเงียบ จริง คือแบบ คืนนี้ผมไม่รู้เลยนะว่า จี เอ็ม อัปเดตมาใหม่นะคือ เป็นของใหม่เลยนะเนี่ย เดี๋ยว ผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะเป็นคลิปเออรีวิวปืนนะเดี๋ยว อันนี้คือผมเพิ่งรู้จริงนะคือผมเพิ่งสังเกตนะ เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวคือผมเพิ่งสังเกตนะคือว่า
First blood.
คือผมนะไม่ค่อยเข้าไอ้ซอนเฟียสไตล์รู้ไหม ผม นะไม่ค่อยชอบไอ้ชอบเข้าซอนเฟียสไตล์สักหน่อย
Follow me.
ผมก็เลย
Help me!
เสียใจเสียดายสักหน่อยเนาะ
Double kill.
ได้เฉย คือผมเพิ่งสังเกตนะ ผมไม่รู้เลยนะครับว่า ปืนอัปเดตเข้ามาใหม่นะคือ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ มันเป็น M A C สิบ M C หนึ่งศูนย์ ปืนไรเนาะไม่รู้จัก คือผมคิดว่า จี เอ็ม น่าจะอัปเดตมาเมื่อวานนะเพราะอะไรเหรอ ดูดิ คือถ้าให้ผมพูดนะผมคิดว่า จี เอ็ม น่า จะเอ้ยเหล็ก ผมคิดว่า จี เอ็ม น่าจะ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนะผมก็เลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเดียวนะ คือก็เสียใจ เดี๋ยว เอ้ยทำคลิปอยู่ครับเอ้ย เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย มันนับเท่าไหร่ครับเนี่ย ยิงแรง damage เท่าไหร่เนี่ย หัวแตก หัวแตกนั้นนั้น ยิงแรงอยู่นะใช้ปืนอะไรครับเนี่ย ยี่สิบสองนัดละยี่สิบสองตรงนี้ ก็แรงอยู่นะ ระยะนี้นะ เสียงแบบ อุ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรบัวเนี่ยขอย้ายก่อนครับแป๊บนึง
Double kill.
ที่ปืนเขาก็ใช้ปืนนี้เหมือนกันครับ ที่ผมลืมรีวิว skin ไอ้วอลใหม่เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่บนบ้านได้ไงวะ อันนี้นะก็จะเป็น skin ใหม่นะครับ
Double kill.
นี่นะก็จะเป็น skin ใหม่นะเป็น skin กระโหลกเขียวนะก็ login ห้าครั้งก็ได้เลยนะครับก็ ใครที่เป็นสายฟรีนะก็ต้องจับจองกันแล้วครับผมไม่จับจองไม่ได้ ให้ปืนนี้ให้ผมพูดนะแรงอยู่ แรงอยู่ระดับหนึ่ง ประมาณ สู้ ยู เอ็ม พี ไม่ได้นะประมาณกลางเนาะใครชอบ น่า เล่น เดี๋ยวมารีวิวชุดคุณก่อนก่อนจบเกมครับ เดี๋ยวขอหาที่สวยๆ นี่นะก็จะเป็นชุดนะชุดใหม่คล้ายๆแม่นางน้ำผึ้งนะดูดิ มีลายน้ำผึ้งเอ๋ลาย รังผึ้งอยู่ข้างหลังด้วย เฮ้ย สวยอยู่นะเอ้ยเดี๋ยว
First blood.
ใครทำไม ตึกจัง งั้นเรา อยู่ไหน อยู่ข้างในเหรอ เอ้าตายเกลือเลย เฮ้ย ตรงนี้ ใจเย็น อ๋อ
Triple kill.
ชนะ แล้วก็ถ้าได้ ผมไม่รู้ว่าใครได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับชุดใหม่ชุดร็อกกี้โรโยแม่นางน้ำผึ้ง <laughs> ผมตั้งชื่อให้ดีกว่านะแม่นางน้ำผึ้งเนาะ ผมทำให้แล้วกันนะครับโอเคครับก็สิ้นสุดคลิปไปเป็นเท่านี้เนาะเดี๋ยว คลิปรีวิวปืนผมจะทำแยกคลิปหนึ่งนะเป็นอีก คลิปรีวิวนะคือผมไม่ได้นะ ได้ เข้าโซนฟรีสไตล์เท่าไหร่ นั้น เดี๋ยวนั้นไอ้ผมเข้าไป ไม่ต้องทำคลิปแยกก็ได้ ว่าแยกดิ งั้นผมทำคลิปแยกดีกว่า เพื่อมันจะได้ไม่ซับซ้อนเกินไปเนาะโอเค โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมทำคลิป รีวิวปืนอีกคลิปหนึ่งนะครับผมบายบ๊ายบายครับผม